เวลารถสวนมาไม่ต้องตกใจเขานะ ให้เราไปช้าๆ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆแนบซ้าย ไอ้ท่าที่เราชิดทางซ้ายกันเนี่ยก็คือท่าเทียบฟุตบาทที่เราสอบใบขับขี่กันมา
ค่ะ
แต่โอเคมันอาจจะนานแล้วมันก็อาจจะลืมบ้างอย่างเงี้ย ก็ต้องรื้อฟื้นกันหน่อย
เนี่ยค่ะกะไม่ถูกกะแบบซ้ายซ้ายขวาขวาไม่ค่อยถูก
เออ เออแต่ถ้าซอยแคบอะค่ะ มันก็จะดีขึ้นถ้าเรากะเทียบฟุตบาทได้เนี่ยเราก็ต้องมองไกลไปถึงปากซอย
ค่ะ
มอไซค์มาไม่ต้องมองเขาหน้ามองแค่ช่องว่างที่เราไปได้ค่ะ อย่าไปคิดถึงเขาเลย
ค่ะ
ให้คิดว่าฉันอะอยู่ฝั่งซ้ายของถนน แต่ถ้าเราคิดถึงเขามันจะผ่านไปได้ยาก
ค่ะ
มันจะกลัว
ค่ะ
เออ นี่แหละ แล้วปุ่มต่างๆภายในรถเนี่ย รู้จักเขาหมดแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้จักครบทุกปุ่ม
ดีจังเลย เหมือนทุกคนเลย
นี่ดูไอ้นี่หนู
เออ เป็นไงล่ะ แล้วตอนนี้ถ้ามองไกลเราชิดทางไหนมากไปไหม
ทางนี้ค่ะ
เออเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าความเร็วมันเยอะเกินไปเราดูอะไรไม่ทันเลยอย่างเงี้ย อันนั้นอ่ะปล่อยคันเร่งได้นะ ให้รถมันเคลื่อนช้าลง
ค่ะ
เนี่ยอย่ามองแค่ใกล้รถอะค่ะ ถ้าเรามองยาวได้นะมันจะดีขึ้น แล้วเวลารถพุ่งออกมาจากซอยหรือบ้านหลังไหนอะไม่ต้องตกใจให้กลับมาแตะที่เบรกเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เห็นเราแต่เราเห็นก่อนอะก็ช่วยกันชะลอได้